PREY หนังภาคต่อของแฟรนไชส์ Predator ที่ออกฉายในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเรียกได้ว่าหลังดูจบแล้ว ทางเราก็คันปากอยากหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดคุยกับทุกคนเป็นอย่างมาก และขอเตือนกันไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์เรื่อง PREY ครับ ใครอยากมันอยากลุ้นและอยากตื่นเต้นก็ไปดูหนังมาก่อนก็ได้
Whatever did this, I can kill it.
PREY ที่ออกฉายในปี สองพันยี่สิบสอง นั้น บอกเล่าเรื่องราวในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ของนารุ หญิงสาวคนหนึ่งในเผ่าโคแมนชี ที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองกับเผ่าว่า ถึงเธอจะเป็นผู้หญิง แต่เธอก็สามารถเป็นนักล่าที่เก่งกาจได้ ด้วยการพยายามทำตามธรรมเนียมของเผ่า โดยการออกล่าสัตว์ที่คนทั่วไปในเผ่าไม่สามารถเอาชนะได้ จนกระทั่งเธอได้มาพบเจอกับนักล่าจากต่างดาวที่ลงมาบนโลกมนุษย์ เพื่อตามหาและล่านักล่าที่มีฝีมือพอที่จะเทียบชั้นกับมันได้ จึงเกิดเป็นการไล่ล่าของสองนักล่าที่พยายามจะเอาชีวิตของอีกฝ่ายให้ได้
You think you're ready?
นี่คือการมาเยือนโลกครั้งแรกของเจ้า Predator หรือยวจา ตามคำกล่าวของผู้กำกับ และตัวหนังจะไม่ได้เชื่อมโยงกับหนังภาคก่อนๆมากเท่าไหร่นัก นอกจากมันจะเป็นแค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนภาคแรกเท่านั้น ถ้าใครได้ติดตามหนัง Predator มาตลอด จะรู้ว่าจักรวาลของหนังก็ไม่ค่อยได้เชื่อมต่อกันอยู่แล้ว เป็นเพียงแค่จักรวาลหลวมๆที่มีจุดเล็กๆน้อยๆให้พอเชื่อมต่อกันได้ อย่างเช่นปืนที่ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์ที่นางเอกใช้ระเบิดหัว Predator ที่ได้สลักชื่อและปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ไว้บนด้ามปืน ก็ได้ปรากฏอยู่ในหนังภาคสองเช่นเดียวกัน โดยที่เรายังไม่รู้ว่าปืนนั้นไปอยู่กับพวก Predator ได้ยังไง ไม่แน่ว่าเราอาจจะได้ดูหนังภาคต่อที่เหล่า Predator นั้นลงมาที่โลกอีกครั้ง และสามารถเอาชนะนารุไปได้ ก่อนที่จะยึดปืนไปเป็นของตัวเอง ตามนิสัยของมัน ที่พอเอาชนะผู้ล่าได้ มันก็จะเก็บของบางอย่างของผู้ล่าคนนั้นไปเป็นของตัวเองด้วย Predator ตัวนี้นั้นมีชื่อว่า Feral Predator เป็น Predator ยุคโบราณที่วิวัฒนาการรวมไปถึงอาวุธไม่ได้ไฮเทคมากนัก จะเห็นได้ว่าอาวุธหลายอย่างของ Predator ตัวนี้นั้น ถูกปรับให้เข้ากับยุคสมัยในหนัง เช่นปืนเลเซอร์ลำแสงพลาสมา ก็ถูกปรับมาเป็นปืนยิงลูกธนูสุดโหดแทน หน้ากากโครงกระดูกบนใบหน้าที่เป็นหัวของ Predator ตัวอื่น รวมไปถึง skill และความสามารถที่ไม่ได้โหดหรือเก่งมากจนที่มนุษย์ไม่สามารถทำอะไรมันได้เลย จะเห็นได้ว่าในหนังภาคนี้นั้น มนุษย์นั้นก็มีทักษะที่สามารถสู้กับ Predator ได้อย่างสูสี จนมีหลายครั้งที่ตัวผมนั้นคิดในใจระหว่างดูว่า แน่จริงมึงอย่าล่องหนสิ เพราะหลายครั้งที่มันใช้ skill นี้เอาชนะคู่ต่อสู้มาได้ ถ้าล่องหนไม่ได้ มันอาจจะตุยตั้งแต่สู้กับหมีแล้ว
I'm not frightened by a bear.
It's not a bear.
ภาพยนตร์เรื่องนี้นั้นถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง ว่าเป็นภาคที่ดีที่สุด หรือดีเทียบเท่ากับต้นฉบับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้เป็นการพูดเกินจริงอะไรมากนัก เพราะภาษาของหนังนั้นดีมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบรรยากาศในยุคอินเดียแดง ป่า เขา ลำเนาไพร ที่ดูกว้างใหญ่และไม่น่าไว้ใจ ความอันตรายของสัตว์ป่าชนิดต่างๆ และยังรวมไปถึงทักษะการล่าของมนุษย์ในยุคนั้น ที่เรียกได้ว่าเป็นนักล่าจริงๆ ไม่ใช่มนุษย์ที่หยิบเทคโนโลยีมาใช้สู้เพียงอย่างเดียว และชั้นเชิงในการนำเสนอของหนังนั้น ก็เรียกได้ว่ายังกับเป็นภาครีเมคของภาคต้นฉบับเลย มีเพียงแค่จุดเดียวของหนังที่ส่วนตัวรู้สึกหงุดหงิด ก็คือการว่าภาษาอังกฤษกันทั้งเรื่องนี่แหละ ทั้งๆที่ตัวละครเป็นชาวพื้นเมืองกันหมด แต่พอได้หาข้อมูล ก็ได้ความว่าในทีแรกนั้นทั้งผู้กำกับและทีมงานต้องการให้เหล่าตัวละครพูดภาษาพื้นเมืองหรือภาษาของเผ่าโคแมนชีอยู่แล้ว แต่ด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ก็ได้ปรับเปลี่ยนมาให้พูดเป็นภาษาอังกฤษกันในท้ายที่สุด มโนภาคต่อของหนัง หลังจากที่เราได้เห็นปืนที่สลักคำว่า ราฟาเอล อาโดรินี ที่สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ที่นารุได้นำไปใช้ลากหัวใส่ Feral Predator ซึ่งในตอนจบที่ Feral Predator นั้นโดนจัดการไปแล้ว ก็จะเห็นได้ว่านารุนั้นส่งปืนให้กับหัวหน้าเผ่า และเมื่อนำมาอ้างอิงกับฉากท้ายเครดิตที่เป็นภาพวาดฝาผนัง ก็จะเห็นได้ว่าหลังจากที่นารุกลับมาที่เผ่าไม่นาน ก็จะมีการปรากฏของพวก Predator ที่ลงมาจากท้องฟ้า ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าหลังจากที่ Feral Predator พ่ายแพ้กับมนุษย์ และเมื่อพวก Predator ตัวอื่นได้รับรู้ข่าวนี้ จึงยกพวกมาล้างบางชาวเผ่าโคแมนชีนี้ทั้งหมด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น หนังภาคต่อจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ ก็คงขึ้นอยู่กับกระแสการตอบรับของหนังเรื่อง Prey ทั้งหมด และเจ้าหมาซารีก็เก่ง ฉลาดและน่ารักมาก และน้องก็ไม่ตายนะเออ สุดท้ายนี้ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลเกี่ยวกับหนังสยองขวัญที่หลากหลาย ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่ม Subscribe ที่ด้านล่างขวาของคลิปไว้ด้วยนะครับ พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่เวลาเราอัพคลิปใหม่ ทุกคนจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของหนังสยองขวัญสุดโหดด้วยนะครับ และสามารถติดตามข่าวสารของพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage และ YouTube Channel Horror Document สารานุกรมสำหรับคนรักหนังสยองขวัญ
It knows how to hunt. I know how to survive.